หลังจากเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว ตอนนี้สภาพหม้อกำลังจะหมด
วันนี้ต้องเฟิร์สลงไป
พี่ยิ้มช่วยกรุณาบอกความรู้สึก
อร่อยทั้งอิ่ม
ลีลานะลีลา มาก็อย่างละสองหนูสั่งอะไรอย่างละสองอย่างละสอง แม่ แม่อร่อยไหม มาทุกปีอะพามากินทุกปีนะ นี่เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของกินกับพี่ พี่สาวคนสวย น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวปั่น ซื้อรองเท้าให้พี่คู่หนึ่งด้วยนี่เอาเอาให้ดู ของนะ ของอุดมเอก อุดมเอกรองเท้าให้พี่ยิ้มหนึ่งคู่ ใช่ ไฮโซไหมนี่หลาน หนูชื่ออะไรลูก ชื่อบีมค่ะ อร่อยไหมหนูอร่อยไหม นู่นพี่เล็ก คุณหมอ น่ารัก งามงด
กำลังงาบ
คุณหมอกำลังงาบ อร่อยมาก เอ็ม เค สำโรง พนักงาน